I love you.
สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ เห็นไหมอะไรอยู่ข้างหลังเจ๊จ๋า นี่ในที่สุดนะครับ ก็หาเขาจนเจอนะครับ แล้วพี่ก็ได้คำตอบมาแล้วเกี่ยวกับแสงวิบวับวิบวับนี้นะครับ ว่ามันช่วยในการเปิด supply drop หรือเปล่านะครับห้ามาทบทวนกันนิดนึงนะครับ ที่พี่เคยพูดทิ้งไว้นะครับ ในคลิปของที่พี่อธิบายถึงสีของ AirDrop นะครับว่าแต่ละสีอ่ะอย่าเรียก AirDrop เรียกว่า Supply Drop ครับผมเราเขียนว่า Supply Drop เนาะ AirDrop มันต้องเป็น Free Fire เกมนี้เกม ARK นะครับ ไม่มี AirDrop นะ มีแต่ Supply Drop กับ Loot Crate นะครับ ที่พี่เคยพูดทิ้งไว้นะครับว่าเขานะครับจะมอบ buff buff หนึ่งที่ชื่อว่า Mystic Skin Oil นะครับ ก็คือ buff บิบบัฟเนี้ย เมื่อเรามี buff นี้นะครับ แล้วเราไปเปิดไอ้ Supply Drop ปุ๊บนะครับผม ยังไม่เปิดสิ พอเราวิ่งไปถึง Supply Drop ปุ๊บนะครับ Supply Drop อ่ะมันแบบว่า มีความเปล่งประกายนะครับ มีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกับว่าของข้างในถูกเปลี่ยนไปเป็น rare item นะครับ ก็คือ buff นี้มันจะช่วยให้เราค้นพบ rare item ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อ่าที่พี่พูดไว้นะครับ สุดท้ายนะครับ พอพี่ไปลองมาปุ๊บนะครับ ผลสรุปว่า ไม่ได้ครับแป๊ว หน้าแตกยับเลยนะครับผม <laughs> ตอนแรกพี่ก็หัวร้อนนิดนึงนะครับ โทษ จี เอ็ม ว่า จี เอ็ม ครับทำไมคุณใส่ supply drop มาน่ะ แต่ว่าสิ่งที่มันเชื่อมโยงกันแบบนี้คุณกลับไม่ใส่มาใช่ไหมพี่ก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมทำให้รู้นะครับว่า buff เนี้ยเขาสร้างมาเฉพาะอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งนะครับ อีเวนต์ที่มีชื่อว่า Winter Wonderland นะครับ เออเป็นอีเวนท์ที่เขาจัดขึ้นเมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อ่ะ เป็นของ ARK พี ซี นะครับ เป็นกิจกรรมฤดูหนาวอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ มันก็เลยแบบว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Ark Mobile นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเขาก็ยังมีประโยชน์อยู่เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ คุณปลาตัวนี้นะครับ จับมาก็เล่นในแป๊บเดียวนะครับ โอเคนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม มาแค่นี้แหละสำหรับคุณปลาลาสมบัตินะครับ เราก็จะส่งเขากลับขึ้นสวรรค์กันเหมือนเดิมนะครับผม มาเริ่มวิธีการนะฮะ การส่งขึ้นสวรรค์นะครับ จะต้องตั้งลำตัวเขาให้ตรงกับสวรรค์ด้วยนะครับ อ่ะ มาลูก ไปสวรรค์นะครับ ไป ปิ้ว เป็นไงครับผม ไปอยู่บนสวรรค์นะครับ ไปเป็นดาวอยู่บนท้องฟ้านะ คุณเทวดา อ่ะ แต่ไม่ต้องห่วงครับผมวันนี้ไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนนะฮะ มีบางสิ่งอย่างที่น้องจะต้องร้อง ว้าว แน่นอนนะฮะ มาฝากกัน ไป ฉากถัดไปเลยครับผม ไป เอาละครับ กลับมาครับ ตอนนี้นะครับ พี่อยู่ที่หน้าถ้ำเยตินะ อยู่กับคุณอารานิโอ แล้วก็น้องอิงฟ้านะครับผม เตรียมตัวจะลงถ้ำเยตินะครับ เพราะว่าในถ้ำเยติอ่ะ มันมีสิ่งที่ว้าวมากๆอยู่นะครับ บอกเลยว่าว้าวพอๆกับการฟาร์ม amber นะ อ่าเผื่อน้องบางคนนะครับยังไม่รู้ ตอนนี้นะครับ จี เอ็ม เขาได้แก้แล้วนะ แก้ bug ที่ว่า Artifact นะครับ มัน drop Amber แล้วนะครับ ตอนนี้เราไม่สามารถฟาร์ม Amber จากการเปิด Artifact ได้แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาฟาร์มจาก loot chest กัน แต่ว่าไม่ใช่ amber นะครับ มันอาจจะดีกว่า amber ด้วยซ้ำนะครับ ก็คือไอเทมชั้นสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอานกีก้านะครับผม ปืน sniper แบบรัวที่น้องอยากได้กันนะครับ อานนกยักษ์นะครับ อานแพลตฟอร์มนะครับผม ที่พี่เห็นว่าไม่มีนะครับ ก็จะมีแค่อานไททันเท่านั้นแหละที่ไม่มีนะครับ นอกจากนั้นอ่ะมันมีหมดเลยนะครับ จะบอกก่อนว่า เมื่ออัปเดตล่าสุดนะครับ สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือ supply drop ใช่ปะแต่ว่ามันมีมากกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือ loot chest ที่พี่ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ ไอ้ loot chest ตัวนี้มันก็หน้าตาคล้ายๆกับแท่น artifact อะไรแต่ว่ามันจะเล็กกว่าเท่านั้นเองนะครับ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นตามถ้ำแต่ว่ามันดีกว่า supply drop ตรงไหนรู้ไหมน้อง คือพี่สังเกตดูนะครับ มันมีบางอันที่แบบว่ามันเกิดจุดไหนจุดนั้นตลอดอะคือมันไม่ได้แบบว่าสุ่มเกิดเหมือนกับ supply drop นะครับ แล้วสิ่งที่พี่เจอนะครับ ต้องยกเครดิตให้น้องคนหนึ่งนะครับ น้องที่มีชื่อว่า what it is นี่ชื่ออย่างเท่นะครับผม มันคืออะไร น้องนะครับมาเม้นบอกว่าพี่ครับพี่ครับ ผมได้อานกีก้าแบบไม่ต้อง craft เลยพี่ อานนกยักษ์ด้วยนะครับ ตอนแรกพี่คิดว่าแบบเอ้ยน้องโม้ปะเนี่ยเคยถามไปนะครับว่ามันมีด้วยเหรอ น้องก็เลยแคปรูปส่งมาให้พี่ดูนะครับใน inbox แฟนเพจอะสรุปว่ามันมีจริงอะน้อง เออ สุดยอดเลยอะเพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่พาน้องเข้าไปในถ้ำเยตินะครับ แล้วก็ทำการวนฟาร์มนะครับด้วยวิธีของพี่นะ พี่มีวิธีนะครับที่เราจะฟาร์มได้ไม่อั้นนะครับ เอาแบบให้เต็มตู้เลย อ่าก่อนอื่นนะครับผมเราจะไปกับอะไรดีอะ เอางี้ละกันครับผมเพื่อความมันนะฮะเดี๋ยวให้เจ๊จ๋าไปเองเลยดีกว่านะ เยติมันแค่ลิงนะครับผมเนี่ยกลัวที่ไหนแล้วครับ อ่ะ รถกับข้าวมา <laughs> มีเสียงเข้ามาไหมเนี่ย เอาไม่ใช่รถกับข้าวอะรถผลไม้น้อง อะไรไม่รู้อะสองโลห้าสิบ <laughs> อ่ะครับผม เอานะ เตรียมตัว music มา music เริ่มไป ไปครับ โอ๊ยแหลกแหลกเจ๊วิ่งให้มันอืมวิ่งให้มันมันหน่อย เออ นี่นะครับผมวิ่งไปเลย วิ่งแบบ smooth smooth หน่อย เออเออลงน้ำไปฮะ ไปครับ ไปครับ น้องผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยเข้าถ้ำนะครับ ตามพี่มาเลยนะแต่เราวิ่งตามไม่ทันนะฮะ นี่ครับผม ไปเจ๊ อันนี้อันแรกนะครับผม ไม่เอาอันนี้ครับผม เราจะไปเอาอันสีแดงนะครับ จะบอกว่ามันก็มีความแบบว่าแบ่งสีเหมือนกับ supply drop เลยนะครับ มีหลายสีเหมือนกัน มีทั้งหมดหกสีนะครับ แล้วก็สีที่เปิดเราเจอของดีที่สุดก็คือสีแดงนะครับ ที่พี่จะพาไปเอานี่แหละ ไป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 เฮ้ย โดนกัดไปหนึ่งที ไปครับไปครับ อ่า มาถึงครึ่งทางแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปไกลครับผม จิบจิบนะฮะถ้ำนี้ แต่แนะนำนะครับ แนะนำให้มากษัตริย์ล่องหนดีกว่านะครับสำหรับผู้เล่นที่แบบว่ายังไม่รู้เส้นทางแบบแน่ชัดนะฮะ ยังไม่ได้เข้าถ้ำบ่อยๆอ่ะ เราเข้าครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ไปวางเตียงเลย วางเตียงตรงข้างๆ loot chest นะครับไว้เหนื่อยปะ วิ่งมาเนี่ยเดี๋ยวก่อนพักแป๊บนึงเฮ้ย มาแต่ไหนวะอุ้ยจมน้ำจมน้ำนี่อย่าเพิ่งมีใจเย็นใจเย็นไปต่อก็ได้วะมูแต่โมไปต่อครับไปต่อไปต่อเฮ้ยเชี่ยผิดทางมาอยู่นู่นนี่หว่า งูงูน้องไปโดดไปเจ๊โดดไป ไป อุ้ยไม่ถึง ไป โอเค ดูด้านเราก่อนมันมาตามมาแล้ว ฝั่งนู้นมายังโอ้ยฝั่งนู้นมาก่อนครับ มายังมายังวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาแล้วก็วิ่งสวนไปเลยครับ ไปวิ่งสวนไป วิ่งสวนไป ไปเจ๊ปุ๊บนี่เป็นไงครับเป็นไงครับ ข้างหน้าข้างหน้าเยอะเลยข้างหน้าเยอะเลยเยติเยติลบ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  ปืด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  เฮ้ยเจ๊สะดุดเจ๊สะดุด เดี๋ยวเป็นข่าวตามเลยข่าวตามเลยกระโดดกระโดดเจ๊กระโดดเจ๊กระโดดเชี่ยเยติมาแล้วเจ๊เจ๊โดดเจ๊โดดโดด โอ้ยเชี่ยไม่ทัน เจ๊โดดโดดโดดเอ้ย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 โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างขาวข้างขาวมันตามมาได้ข้างขาวก็แค่ข้างขาวป่าวะก็แค่ข้างขาวป่าวะถอยหลังฟันครับถอยหลังฟัน ถอยหลังฟันเหมือนลงดันเลยถอยหลังฟันครับถอยหลังฟันทำไมทำไมมีอะไร นี่ครับผมเราไม่โดน damage เลยมามา มาดิมาดิ เลเวลสูงแล้วยังไงครับเลเวลสี่ร้อยแปดสิบนะ โอเค ไปกันต่อครับผมตามพี่มาเลยนะ เวิร์กข้างหน้านะครับจะเป็นเวิร์กนรกแล้วล่ะถ้าผ่านเวิร์กนี้ไปได้นะครับเราก็จะรอดแล้วไป เวิร์กนี้แหละเวิร์กนี้แหละเวิร์กนี้แหละเออเยอะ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเจ๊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 อย่าไปยืนมองมันเจ๊เจ๊จ๋าไปเจ๊จ๋าเจ๊จ๋าไปไปไปอุ้ยอุ้ยโดนไปหลายทีอุ้ย ไปครับไปครับถึงแล้ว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  นี่นะครับผมนี่เป็นไง ตรงนี้นะครับมีตัวอะไรตามมาไหม ไม่น่าจะมีนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับไม่ว่าน้องจะเข้ามาเส้นทางไหนก็แล้วแต่น้องจะต้องผ่านตรงนี้นะครับให้น้องมองไปที่แสงสว่างที่สาดส่องจากท้องฟ้านะครับเห็นไหมตรงนั้นนะครับคือจุดที่เราจะไปฟาร์ม item ชั้นสูงนะครับไม่จะบอกว่า rare item ก็ไม่ใช่นะฮะแต่มันเป็น item ชั้นสูงที่แบบว่าว้าวมากๆเลยน้อง ไปครับผมนี่ลงมาตามนี้เลยนะครับ ไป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  ถ้าเกิดว่าไม่ให้น้อง what it it นะครับผมจะไม่รู้เลยนะครับผมต้องบอกเลยต้องให้เครดิตน้องเขานะครับเฮ้ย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 มาป้าละมาป้าละมอเตอร์หอนมอเตอร์หอนฟันมันฟันมันโอ้เลเวลเจ็ดร้อยกว่าน้อง <laughs> เจ็ดร้อยกว่าจะเยอะไปไหน มามาเจ็ดร้อยกว่าแล้วยังไงต้องกลัวไหมต้องกลัวไหมอืมอืม อืมเดี๋ยวคลิปนี้มันจะไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับต้องวิ่งเข้ามาเองแบบนี้นะฮะ อืมเป็นไงเป็นไง นี่นะครับผมปกติแล้วนะครับเราจะลงไปด้านล่างนะครับเพื่อไปเอา artifact ตรงนู้นเลยนะฮะ แต่ครั้งนี้นะครับผมจะต้องขึ้นมาบนนี้นะครับซึ่งถ้าเราแบบว่ามาแค่เอา artifact อะเราจะไม่เห็น loot chest อันนี้เลยนะครับมันก็คืออันนู้นนะครับนู่น เป็น loot chest สีแดงนะครับพี่ไม่แน่ใจว่าเลเวลนะครับเขาให้เปิดได้ที่หกสิบหรือแปดสิบนะถ้าตามข้อมูลจาก ArkWiki นะครับจะเปิดได้ที่เลเวลหกสิบนะครับแต่ว่ามีน้องนะครับบอกว่าเปิดได้ที่เลเวลแปดสิบอ่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับยังไงก็ลองดูกันแล้วกันนะ อ่ะ อันนู้นนะครับน้องเห็นไหมนู่น จะเป็น loot chest แดงนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปเปิดกันดูนะครับว่าเป็นจริงที่พี่บอกหรือเปล่าฮะไปเลยโดดปื๊ดปั๊บนี่ เนี่ยความสนุกมันคือการได้เปิดแล้วลุ้นนะครับว่าเราได้อะไรนะมันไม่เหมือนกับฟาร์ม artifact นะครับคุณไม่มี artifact ให้ผมแต่ผมมีของดีๆนะครับนี่อุ้ยน้อง อะไรเนี่ย เบ็ดตกปลาระดับตำนาน <laughs> โอ้โหสีฟ้าเลยนะครับนี่ไม่ต้อง craft เลยนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดว่าเราลงมา artifact นะครับไปแลกที่เสาอะเรายังอาจจะได้แค่แบบว่าเป็นบูปินนะอันนี้นะครับเขาแจกเป็นบูปินด้วยนะครับแล้วก็แจกเป็นแบบเป็น item เลยอะเออไม่ต้อง craft อะ อาจากนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะวางเตียงตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคอย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับผมวิธีการฟาร์มนะก็คือให้เรานะครับออกเกมแล้วเข้าใหม่ แล้วมันจะไม่มานะครับ เราต้องวิ่งไปที่อื่นก่อนให้มันพ้นระยะสายตาที่เราจะมองเห็น loot crate อันนี้นะครับแล้วค่อยวิ่งย้อนกลับมานะเขาถึงจะมานะครับอ่ะลองทำดูนะพี่จะออกเกมเข้าใหม่นะครับ โอเคกลับเข้ามาในเกมแล้วนะครับผม นี่นะครับก็คือจุดของ loot crate ที่วางอยู่นะครับเขาจะไม่เกิดแบบนี้นะครับ ให้น้องนะครับวิ่งตามพี่ไปเลยวิ่งไปตรงโค้งตรงที่เราเลี้ยวลงมาตอนแรกนะครับแล้วค่อยเลี้ยวกลับมานะพี่ลองทดสอบแล้วนะครับ คือพี่ยืนรอให้เขาเกิดเหมือน artifact อะแต่เขาไม่เกิดนะครับยืนประมาณห้านาทีก็ไม่เกิดแต่ว่าถ้าเกิดน้องนะครับวิ่งไปตรงจุดที่พี่กำลังจะพาวิ่งไปเนี่ย แล้ววิ่งย้อนกลับมานะครับ รับรองว่าเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่ทดลองหลายวิธีแล้ววิธีนี้นะครับคือวิธีที่เร็วที่สุดนะครับ อ่ะไปกันนะฮะก็จะเสี่ยงนิดนึงนะฮะไปนี่เลยโดดลงไปเลยไป ปื๊ด นี่นะครับ และของที่ได้จากกล่องนี้นะครับจะบอกเลยว่ามันจะไม่ตกนะครับ ไปครับไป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  นี่นะครับให้น้องวิ่งย้อนมาตรงนี้นะ นี่นะครับนี่วิ่งย้อนมาตรงนี้เลย ขึ้นไปข้างบนเลยครับ ปืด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  ปืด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 แล้วก็โดดลงไปปื๊ดแล้วกลับไปตรงแสงเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องสนใจมาครับผมปล่อยมันถอนไป นี่ฮะ ไปดูกันว่ามันเกิดหรือเปล่านะครับ นี่เกิดไหมเห็นไหมน้องมันเกิดอยู่นะไปกันเลยปื๊ดเป็นไงฮะก็แค่นี้เองแล้วก็ฟาร์มได้เรื่อยๆเลยนะครับใช้วิธีนี้นะแล้วถามว่าอ้าวแล้วพี่วางเตียงไว้ทำเพื่ออะไรใช่ไหม เตียงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราพลาดพลั้งตายอ่ะเราก็มาเกิดตรงนี้เลยไงหรือว่าครั้งถัดไปนะครับเราไม่ต้องแบบว่าเข้ามาจากปากถ้ำก็ได้เราก็มาเกิดตรงนี้เลยนะครับ และสำหรับน้องที่เล่นในโหมดของตกนะครับโหมด survival อ่ะน้องก็วางตู้ไว้เลยก็ได้นะครับวางตู้ไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ได้ของปุ๊บใส่ตู้ได้ของปุ๊บใส่ตู้นะครับเอ้ยเชี่ยมาทำไงเนี่ย อะไรของคุณเนี่ยโผล่คุยกับท่านผู้ชมอยู่ อืมอืมขัดจังหวะขัดจังหวะพวกอยากมีบททั้งหลายมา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  เอาแค่ค้างคาวหรือเปล่าเอาแค่ค้างคาวหรือเปล่า อืมอืมอืมหุยมันเยอะจังอะ พี่มันเยอะไปปะเนี่ย พี่มันเยอะไปปะเนี่ย หูมันเยอะมากเลยนะเนี่ย ไม่หมดสักทีล่ะ โอ้โห โอเคนะครับที่ว่าเจ๊เลือดลดเนี่ยไม่ใช่โดนค้างคาวกัดนะครับแต่เป็นเพราะว่าเจ๊บัฟหมดไงไม่เป็นไรถ้าตายนะครับพี่ก็จะเกิดตรงเตียงนี้พอดี อ่ะมาดูครับครั้งที่สองได้อะไร ปั๊บได้เป็นบูปินนะครับของคุณอารานิโอนะครับเป็นสีฟ้าเลยนะ นี่นะครับบางครั้งนะครับเขาก็จะ drop เป็น blueprint บางครั้งนะครับก็จะ drop เป็น item เลยนะ แล้วก็มีถึงอานกิก้าอานนกยักษ์ด้วยนะครับแบบแพลตฟอร์มก็มีนะฮะ ว้าวป่ะว้าวเลยดิอ่ะโอเคนะครับผมเมื่อกี้พี่พูดค้างไว้ว่าสำหรับน้องที่เล่นโหมดของตกนะครับก็ให้วางตู้ไว้พอได้ของปุ๊บก็ใส่ตู้ใช่ไหมครับแล้วทีนี้เราก็ค่อยแบบว่าเอาสัตว์เข้ามาเอาทีเดียวไงเยอะๆเลยใช่ป่ะเออ โอเคนะครับ เอาอย่างนี้ละกันเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำแบบนี้ไปสักประมาณ สิบ สิบห้ารอบแล้วกัน แล้วเรามาดูนะครับว่าพี่ได้อะไรบ้างนะ อ่ะ แล้วมาเจอกันตอนนั้นเลยครับ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ คือตอนนี้นะครับฟาร์มต่อไม่ได้แล้ว หลังจากฟาร์มไปประมาณสิบกว่าครั้งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ พี่ว่าสุดท้ายแล้วนะ ควรวางตู้นะครับ วางกล่องไม่พอนะ จะต้องวางตู้นะครับ เอาให้คุ้มเลยนะฮะ อ่ะสิ่งที่พี่ได้มาทั้งหมดนะครับ มาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ พี่ได้มาเป็นประมาณนี้นะเอาไปมองไอ้ค้างคาวเฉย นี่นะครับ นี่ได้มาเป็นโล่นะครับ แล้วก็เป็นอานแพลตฟอร์มของบอนโต้นะครับ ได้มาสองอันเลยนะ สีฟ้าอันนึงนะครับ แล้วก็สีเหลืองอันนึง แล้วก็ได้เป็นอานของอะไรเนี่ย ตัวนิ่มนะครับผม เออ แล้วก็เป็นโล่แบบ เป็นโล่ของชุดสวัสดนะครับ แล้วก็เป็นโล่เหล็กนะ อันนี้แหละที่ทำให้พี่ฟาร์มต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าโคตรหนักเลยดูดิ สี่สิบห้าโลนะครับ โล่อันเดียวนะ แล้วก็รองเท้านะครับ รองเท้าพรางตัว แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ เบ็ดตกปลาในตำนานนะครับ แล้วก็ยังมีบูปินนะครับ เนี่ยที่พี่ได้มานะครับ ก็ยังมีบูปินของ ที่น่าสนใจนะครับ นี่มีตีนกบนะครับ ตีนกบสีฟ้าอย่างนี้หาไม่ได้นะครับ ไม่ได้ drop จากที่อื่นนะ แล้วก็กางเกงดำน้ำนะครับ อันนี้ก็ใส่เท่ๆได้เหมือนกัน เออ แล้วก็เป็นบูปินของนกยักษ์นะครับ อานนกยักษ์ธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นอานนกยักษ์แบบแพลตฟอร์มด้วยนะครับ เนี่ย แต่ว่าของใช้ craft เยอะนะครับ พี่ว่าพยายามเปิดเอาให้มันได้เป็นอานเลยดีกว่า นี่นะครับ ก็แล้วแต่น้องและการตัดสินใจดูนะครับ พี่ว่ายังไงอ่ะ มันดีกว่าไปเปิด airdrop นะ airdrop ก็ต้องวิ่งหาอยู่ดีนะครับ นะ ดีไหมคลิปนี้ดีไหมครับ วิธีนี้ดีไหมครับ ถ้าดีนะครับ กดไลค์ให้พี่พีคนละหนึ่งไลค์นะครับผม แล้วจะมีสิ่งดีๆแบบนี้มาฝากเสมอนะครับ พี่จะพยายามศึกษาหาข้อมูลและเอาข้อมูลดีๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์กับน้องๆมาฝากน้องอีกนะครับผม อ่า แล้วก็แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับวู้ฮู้ เออเดี๋ยวน้อง ลืมบอกไปอย่างหนึ่งสำหรับน้องบางคนนะครับ ที่แบบว่าไม่อยากวิ่งวิ่งไปเพื่อเสี่ยงทีนแบบที่พี่ทำนะครับ ก็คือใช้วิธีนะครับ ตายในถ้ำก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ชุดอะไรเลย กระโดดลงไปให้หมากัดตายนะครับพอหมากัดตายอย่างอนาถใจแล้วนะฮะก็ไปเกิดอยู่ที่บ้านหรือว่าข้างนอกถ้ำมาแหละ แล้วก็ฆ่าตัวตายข้างนอกอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกลับมาเกิดในถ้ำแบบนี้บางทีนะครับ หลายๆครั้งอ่ะ รูทเคสมันก็เกิดได้นะครับ พี่ลองทำประมาณสักสิบครั้งอ่ะมันเกิดประมาณสักเจ็ดครั้งได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่เกิดเราก็แค่ตายแล้วก็ไปเกิดข้างนอกอีกรอบนะครับ รับรองว่าตายไม่เกินสองสามรอบอ่ะกลับมาเกิดในนี้นะครับ ยังไงรูทเคสมันก็เกิดจนได้ครับผมนะ เพื่อบางคนนะครับไม่อยากกระโดดลงไปแบบว่าวิ่งเสี่ยงทีนอย่างที่พี่ทำนะครับ เพราะว่าอาจจะแบบเปลืองเกราะหรือว่าใจไม่ถึงพอนะฮะป๊อตนะฮะเข้าใจเปล่า <laughs> ล้อเล่นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเนาะไปแล้วล่ะตอนนี้ พบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับวู้ฮู้